สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอลองบวก8นะครับ ขอสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเผื่อมันจะติดนะครับ แต่เท่าที่เคยตีมาไม่เคยติดนะครับ <laughs> อ่ะไปกันเลย สาธุติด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  หน่อยเถอะ
If you want to be my friend, put my dick in your hand. Move it left, move it right, try to lick, suck and eat.
โอ้
Here I am, touch me girl, play with me. Everybody try to guess what I am. I am not just
ใจร้ายว่ะ ไม่เอาดีกว่า คลิปนี้จบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ